วิลเลียมก็ยังถือว่าเป็นดาวรุ่งอยู่ โอกาสในการลงสนามของอเล็กซ์ เตเลสจะมากหรือน้อยคงขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของโอเลกุนนาโซชาผู้เป็นกุนซือของทีมเท่านั้น แฟนๆอย่างพวกเราก็ได้แต่หวังให้โซชาส่งเขาลงสนามให้เร็วที่สุด อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ